อ่ะสวัสดีครับ เอ่อ วันนี้มาอยู่กับ HEAD SHIFTER ที วี นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มีในเกม Far Cry สาม นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่น mission เอ่อ นี่ครับ Playing the Spoiler หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่จะมาเล่นให้ดูนะครับ หนึ่ง mission ไอคลิปที่แล้วที่ คุยกับ solo player ไปด้วย แล้วก็อัดไปด้วยนี่มันเฮ้ย มันแค่ทำเล่นๆนะครับ ของจริงมันต่อจากนี้ครับ ขอบอกนะผมเล่น แค่ normal นะครับ gameplay รู้สึกว่าจะมีเสาอยู่ตรงโน้นนะ แล้วต้องไปเปิดหรือเปล่า รู้สึกว่าเจอโจทย์เจอโจทย์ อือหือ โอ้ย รู้สึกว่าการ ว่ายน้ำนี่มันจะยากนะครับ อืม อะไร เห็นเหรอ เห็นกูเหรอ โอเคอะก่อนที่จะไปทำภารกิจก็ขอไปเปิดเสาก่อนนะครับ เพื่อความสว่างของแมป นะครับ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจ เนี่ย เกมเนี้ย ตอนอัด ตอนกดอัดอะแหลก แหลกมาก แต่อยู่ในคลิปมันเสือกไม่แหลกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะ เพราะอะไร เฮ้ย ไปให้ตรงนั้นเองอะ อ๋อ ข้างล่างนั่นเองอะ mission ของเรา งั้นก็เปิดเสาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวว่าจะทำ mission ก่อน ทำ mission ก่อนดีกว่า เออ เดี๋ยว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  เอายังไงดีวะ ลงไปจะตายไหมเนี่ย โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเจสันใจเย็นอือหือ ลงมาที่ตายแล้วท่านผู้ชม แม่ เปิดรายการมาก็ อือหือ สุดยอดแล้ว กูเกิด ที่ไหน อ่า เกิดตรงมานิกิ เอาโพส นี่ มาแค่ตรงนี้เอง ขับรถมาก็ถึงละ โอเค เดี๋ยว เงินมีอยู่สิบสี่เหรียญนะครับ ก็ เดี๋ยว shotgun อันนี้ เอ่อ โอเค ใช้ shotgun เลยดีแล้ว โอเค ไป เฮ้ย อะไร เมื่อกี้ไปเหยียบเลยป่าวะ โอเคนะ เราก็ทำการขึ้นรถแล้วก็ขับไปเลยห้าร้อยกว่าเมตรแป๊บเดียวก็ถึงอะ แต่แต่ทางนี้มันรู้สึกกับโอ้โห ชนรถชาวบ้านเขา จะโดนด่าไหมเนี่ย โอเคไปเรื่อยครับอย่าไปสนใจสิ่งรอบข้างนะ ระหว่างนี้ถ้าเจอไพเรตก็อย่าไปสนใจนะ อืมตรงนี้อีกแล้ว ที่จริงเราต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม อ้าวชิบ อย่าไปสนใจฮะ ผมบอกว่าอย่าไปสนใจนี่ชนแม่งฮะอย่าไปสนใจ หรือใครอยากจะบู๊ก็ได้นะแต่ผมไม่อยากบู๊อะเพราะถ้าบู๊ มันก็จะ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 อุ้ยลูกซองเลยนะเมื่อกี้โอเค โอเคลงจากลงมาจากรถเลยฮะ อุ้ยอาบูบูก็บูก็ได้ อ่ะ อ่ะมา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 เอ้ยไม่ทันแล้ว take down take down ฟันดิฟันนั่นแหละ ฟันแล้วก็รีบหนีลงน้ำ <laughs> โอ้ยตายหาแล้วตายหาแล้ว อ่าโอเคฮะ รอดแล้ว เมื่อกี้กดผิดนะจะกด F เผลอไปกด G เฉยเลยมามาอีกตัวละมาอีกตัวละจะสู้ใช่ไหม ไม่ใช่อีกตัวนึงมันสองตัว อืม take down แล้วไงต่อเอาไง มันจะเอายังไง นี่นะ take down ยังจะตามมาอีกนะกูขับรถมาตั้งไกลอะโอเคอะ loot ไหนๆก็ไหนๆอะนะ <coughs> ไหนๆก็ take down ไหนก็ฆ่าแม่งหมดแล้ว ก็ loot ถือโอกาส loot ซะเลย อืมน้ำใส น้ำใสทั้งเกมอะเกมเนี้ยไม่เคยมีน้ำขุ่นหรอก ไม่เคยมีน้ำขุ่นขาวหรอก เอ๊ะ มันไม่ใช่น้ำอะไรอย่างนั้นนะ เขาเรียกว่า สเปิร์มเอ๊ะพูดอะไรในรายการเนี่ย มันเหยียบอะไรวะไม่เสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงใครวะ โอเค โอเค
Here's the camp.
ถึงแล้ว
Now for the alarm.
เอ่ออะไรอ๋อให้ไปปิดสัญญาณนั่นใช่ไหม อืม mark ไว้ก่อนเลยอะมีกี่ตัว โชคดีเนี่ยพกธนูมา อืมนี่มีตัวนี้ด้านล่างโอ้โห เยอะเนี่ยค่ายค่ายเนี้ย mission นี้รู้สึกเยอะเป็นพิเศษโอเค ถ้ายิงตัวนี้มันจะเห็นกันไหมวะ โอเคไม่เป็นไร ตราบใดที่มันยังไม่เห็นเรานะเราต้องเนียนต่อไป มีใครอยู่เปล่า เฮ้ย เอาติดอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆนี่เองอะ Take down take down ดิ take down โอ้ยชิบหาย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม อย่าให้ใครเห็นเรานะ โอ้ยดีวะ เดี๋ยววิ่งหนีไปก่อนนะวิ่งหนีไปก่อน ถ้ามันเห็นเราอะซวยครับเราต้องวิ่งหนีเอ้ยสไลด์สไลด์ เราต้องวิ่งหนีก่อนนะ ปล่อยให้มันสงบก่อน ปล่อยมันสงบนะครับ เฮ้ย โอ้จะออกจากเขต mission ละทำไงดีวะ ปล่อยให้พวกนั้นสงบไปก่อนนะ ระหว่างนี้แล้วก็ส่องกล้องดูไปก่อนนะอืมเอ้ยจะ mark จะ mark โอเคมันกลับลงไปนะ มันหายสงสัยแล้ว เออไปตรงไหนดีวะ ปิดสัญญาณเหรอไอตัวสัญญาณตรงนู้นอะเสาสัญญาณนี่ อยู่นี่ไงตรงนี้ไง ตรงเป้าสีฟ้าตรงนี้ mark ไว้ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีจระเข้ใช่ไหมถ้ามีใบบัวเยอะๆอืมจะไปยังไงดีวะอ๋อไปวันนี้ไปตรงนี้ดีกว่า แต่ไม่รู้มันจะเห็นเปล่า เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไรวะ น้ำตกเหรอ น้ำตกหรือว่าเป็นแค่เงาไอ้นี่ เป็นแค่เงาจริงนะท่านผู้ชมคือถ้าโดดลงไปนี่คือตาย ตายห่า เอ้ยเป็นน้ำข้างล่างเป็นน้ำว่ะ ข้างล่างน้ำแล้วก็ต้องโดดลงไปอืมโอเคอะ โดดอ้าวจะเปิดไฟทำไมวะ พูดอย่างกับเป็นถ้ำ เฮ้ยมันถ้ำ อ่า ไม่เอาอะก็จะไม่เข้าไป เพราะจะเข้าไปเนี่ย มีสิทธิ์ตาย ได้เยอะมาก ไม่ใช่ตายเพราะสัตว์นะครับตายเพราะขาดอากาศเพราะมันอยู่ใต้น้ำ อ่ามาได้แล้ว เราจะเริ่มเทคดาวจากคนที่ ที่อยู่ไกลๆพวกก่อนนะครับ เฮ้ยจะเห็นเหรอ อืม โอเคโอเคโอเค ใจเย็นๆอย่าใจร้อน เฮ้ยมีใครมาวะ นี่ เราจะเล่นงี้ใช่ไหม งั้นมาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย กูเรียกไม่มา นี่เอานี้ก็ได้ มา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  เนี่ยเดินมาเดินมาเดินมา แล้วเราก็จะซุ่มอยู่ตรงนี้นะ เพื่ออะไรรู้ไหม ว่าถ้าเทคดาวตรงนู้นเนี่ยพวกมันอาจจะเห็นได้ เออ ไม่มาตรงนี้เลยนั่นแหละ ดีแล้วก็มาดีแล้วก็มา ทำไมมันเดินออกไปห่างจังวะ โอเคฮะพร้อมนะ หนึ่งสอง take down โอเคฮะ เอ็กซ์ พี สามสิบ จะให้มันทำไมเนี่ย อ้าว loot ไม่ได้โอเค loot ครับ loot เริ่มเช้านะ อืมโอเค จะปิดสัญญาณ ต่อไปก็แค่ลอบลงไปนะ เราจัดการกาดด้านบนได้แล้วแล้วก็ต้องลงไป จำได้ว่า มันมี skill ไอเนี่ย ninja step ด้วยเนี่ยครับ เปล่าวะ sprint faster แล้ว ninja step เนี่ยวะ อืม skill ค้างไว้สามอันแล้วเหรอ โอ้โหไม่ได้ up สามอันครับอือหือ มันเลย นี่ up นี้ก่อนเลยอะ ว่ายน้ำนาน อันนี้ takedown แล้วลากโอเคกด S รู้หมดแล้ว เพราะว่าเคยเล่นนะหลายครั้งแล้วแหละ เอ่ออันนี้อะไร นี่ นี่ครับฮิว ฮิวทีเดียวได้ สองหลอด โอเคฮะมึงจะมาดูรอยสักอะไรตอนนี้มึงรีบ โอเคฮะเอ๊ะมันดูเหมือนมันยังสงสัยอยู่เลยวะ อืม บางทีเราก็ต้องอ้อมนะ ล่อแม่งมาทีละตัวดีกว่า ไม่งั้นจะเข้าใกล้สัญญาณไม่ได้เลย ได้ยินป่าวะ ดีมากมาเลย เข้ามาสิ มันหยุดแล้วก็ต้องปาใหม่นะให้มันเดินเข้ามา เฮ้ย ไอตัวนี้มันเข้ามาทำไมวะ กูไม่ได้เรียกมึงนะเนี่ยเอาเดินกลับเดินกลับไปทำไม มานี่ นี่โอ้โหดังดังจัง เอาแล้วครับท่านผู้ชมเดินเข้ามาแล้ว มันเข้ามาก็เข้ามาให้สุดๆดิจะ รีรอทำไม ปลาจนเหนื่อยนะ ปลาจนนิ้วเป็นตะคริวเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ จะเห็นไหมวะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มาเลยมาเลย โอ้โห เสียงแก้วแตก นี่อะไรอะ กิ่งไม้อ้าวคุณนึกว่าหางงูมาห้อยตองแต่งห้อย เฮ้ยโดเดเลยตอนนี้ อืม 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 โยนหินอัด กูใช้ธนูแม่งเลยดีไหมเฮ้ยอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นใจเย็นๆเอาเสือเฮ้ยเสียงเสือ โอเค โอเคอะแต่ไม่รู้ว่าเสืออยู่ไหนนะเพราะฉะนั้นเราต้องหลบก่อน เสือมันอย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ย กูกลัวนะเว้ยเสืออะ โอ้โหเจอแล้ว นักล่า อ๋อ มึงมานี่เลยเสือ นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละมาเลย มา ลงไปเลย ไปตรงนู้นดิ ลงไปตรงนู้นดิ เนื้อมันอยู่ตรงนู้นอ่ะอาหารอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไป ไปตรงนู้น เร็วๆ เอาชิบหาย อย่าอย่านะเว้ยอย่ามาตรงนี้ด้วยเออไปตรงนู้นอย่ามาทางนี้ไปตรงนู้น โอเค โอเคโอเคโอเค ไปตรงนู้น โยนหินอัดแม่งเลยดีไหมแล้วใครโทรมาอี solo player เนี่ยเลย จะบอก เอาไงดีวะ เออ แล้วไอ้คนก็เดินมานั่นแหละ โอเคโอเคมีใครมาข้างหลังมาวะ ก็เสียวเสียวหลังเห็นเสือดิเห็นเสือ เสือมันก็เดินหน่อยดิมันจะได้เห็นเออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอเคนะ ตอนนี้ทุกคนจะจับจ้องไว้ที่เสือนะครับ มันจะไม่สนใจเรา จะเห็นตัว โอเคนะเราปล่อยให้เสือทำหน้าที่ต่อไปนะตายยังวะ โอเคเสืออย่าหนีนะเว้ยเสือต้องสู้นั่นแหละนั่นแหละตะคุบตะคุบนั่นแหละ <laughs> สะใจเว้ยเอาไอ้ฮะเสือตาย ชิบหายแล้ว แต่เสือก็ช่วยเราได้แล้วเนี่ยอืม โอเค โอเค มันโอเคที่ไหนเนี่ย เหลือสี่ตัว อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แต่จะไปยังไงอะสิ ตรงสัญญาณนี่นะ โอเคเสือช่วยให้ งานเราเสร็จสิ เฮ้ย เฮ้ยมีโอกาสแล้ววะ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ถึงแล้ว ว่าเสือแท้ๆโอ้ยชิบหายเดี๋ยวอย่าเพิ่งเห็นกูอย่าเพิ่งเห็นกู อย่าเพิ่งเห็นกูด้วย อย่าเพิ่งเห็นกูด้วย อย่านะเว้ย เทคดาวแม่งก่อนเลยดีไหมเนี่ย รู้สึกจะเป็นกลางขวางคอจริงๆเลยห่าเนี่ย มามึงมาเลยมึงมาเลย มาตรงมาตรงนี้ดิวะไปยืนทำไมตรงนั้น มึงจะยืนบังเสาไหมกูจะเปิดสัญญาณได้ไง หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามแล้วก็เอ้ามึงไม่เทคดาววะ แม่ง แล้วทีนี้งานงานยุ่งไหมโอเคอะ เอาเสือ โอ้ยก็ต้องเอาเนื้อคุณเสือไปบูชา เพราะว่าเขาได้ช่วยเราเอาไว้นะ หั่นยากว่ะเนื้อเสือเนี่ย โอเค ลุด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  หมดแล้วใช่ หมดแล้วใช่โอเค ต่อไปก็ปิดสัญญาณเลยฮะต้องระวัง
No more reinforcements.
โอเค ปิดสัญญาณแล้วก็เข้าไปนี้ใช่ไหม ติดตั้งระเบิดนะถ้าจำไม่ผิด มีเสียงหมาด้วยเว้ย มีหมาด้วยเว้ยค่ายนี้ โหแล้วมันขึ้นมาซะสูงเลยมันเข้าด้านไหนวะอ๋อเข้าไปเข้าด้านนู้นนะไม่รู้จะขึ้นไปทำไม โอเค หลังจากติดตั้งระเบิดเสร็จแล้วเราก็น่าจะ โอเค เข้าไปเข้าไปอ้าวจะโว้ทำไมวะ อีห่านอ้าวกระสุนก็เป้า เฮ้ยยิงทีนี่ <laughs> มันคงจะรู้ตัวแล้วรู้ตัวแต่ก็ไม่ทันแล้วไอ้หนู อีหนูเอาสิบสี่วิโอเคโอเครอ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  รอครับสิบ เก้าแปดเจ็ดเอาออกดิออกไป สี่สามสองหนึ่งระเบิด <laughs> โอเคอะว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนี อุ้ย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  โอเค เฮ้อเออสุดยอด โอ้ย ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน อาวุธกูมีอยู่แค่นี้ อย่าเพิ่งมาบู๊ เอ่อ มีกี่ตัววะอ่ะทำไมเหลือตัวเดียววะ อ๋อ ตายหมดแล้วนะฮะ เหลือตัวเดียวอะท่านผู้ชม โอเค เหลือตัวเดียวมันก็อย่าเพิ่งเห็นกูกูจะ take down มึงไม่อยากใช้ปืน เอ้ย อย่าเพิ่งไปทางโน้น take down เอานะ เราจะ take down take ไม่ได้ด้วย take ไม่ได้ด้วย อืม คนนี้ take ได้ไหมก็ take ไม่ได้เหมือนกันนะ เราต้องฟันเขาต่อไปอะโอเค ตายเปล่า ตายเปล่าเมื่อกี้ อืม เหลือกี่ตัววะ เหลือตัวหนึ่งนะฮะ แม่ ถ้าเมื่อกี้ระเบิด ระเบิดเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะ อืม เอา take down ไม่ใช่ death from above ไม่ได้วะ เอ้ย fun fun นะ fun แปลว่าสนุกนะครับ ใช่ สนุกมาก มันสนุกมากไหม มาเล่นอย่างเงี้ยสนุกมากไหม โอเคฮะกะจะไม่ใช้ปืนนั้นเนี่ย ไม่รู้จะทำได้เปล่า เอ้ย ระเบิด เล่นงี้เหรอ เล่นงี้เหรอ ใครไม่โยน take down ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจร้อน เราคนกันเองฮะ อย่า อย่ามาตอนนี้อย่าตอนนี้ไม่ชอบอะไม่ชอบ นี่มันต้องอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เหลือสามตัวใช่ สามตัวใช่ จัดไป อืมจะยิงอะไรนักหนาวะ พ่อเป็นนักยิงปืนเหรอ ไหนวะตรงนี้ปะวะ ยิงนั่นแหละ อืม ตัวหนึ่งนะเหลือสองตัวระเบิดระเบิด โอ้โหมันเล่นงี้เหรอ เล่นงี้เหรอพวกมึงอ่ะ อืมยิงไม่โดนยิงไม่โดนด้วยอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ ไหนวะอีกตัวนึงอ่ะ โอเคอะลงไปหามาเลย อีกตัวสุดท้ายนี่ขอ take down นะ ไม่งั้นไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะอ้าวไม่ take down วะ success mission success โอเคอะสำเร็จลุล่วงแล้ว
The radio said Vaas was recording ransom videos of P C.
โอ้ skill point อืม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง mission complete รู้แล้วว่า complete อืม ขอ up skill ก่อน อ่ามาดูก่อน อะไร อืม นี่ up เลย เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเลือดนี่ เราจะไม่พลาดนะ ต้อง up ไปก่อน อืม เก็บลูกธนู โอเค loot โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมนี่ก็อย่างนี้แหละ อยากเล่น mission ไหนก็เข้ามาเล่นนะครับ เหมือนพี่ X-Cross นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ